เรื่องที่ลืมเขียนมานมนานคือฝ่าเท้าขององค์หลวงปู่มั่นทั้งสองทางเป็นตาหมากรุกทั้งสองฝ่าเท้าเวลาสรงน้ำท่านปรารภว่าฝ่าเท้าของเราไม่เหมือนหมู่เพียงเท่านี้พูดค่อยๆแบบเย็นๆในยุคหนองผือ4 ปีที่ข้าพเจ้าอยู่กับองค์ท่านนั้นพระเณรผู้น้อยที่ถวายข้อวัตรสรงน้ำถวายองค์ท่านนั้นผู้สงวนฟังจึงจะได้ยินเพราะองค์ท่านปรารภค่อยแบบประหยัดไม่แจมอวดส่วนข้าพเจ้าไม่ได้แย้งอาจเอื้อมถูข้างบนถูแต่ระหว่างฝ่าเท้าเสมอเสมอจำพวกที่ถูหลังตัวแขนขาฝ่าเท้านั้นมักจะเป็นพระ4 3 2 พรรษาเท่านั้นที่ได้ถูพระผู้ใหญ่เหนือขึ้นไปคือ5 6 7 8 9 พรรษาไปแล้วไม่ค่อยจะได้ถูตัวแขนขา เพราะองค์หลวงปู่มั่นเทศว่าการสรงน้ำนี้เว้นไว้ให้พระผู้น้อยเขาสงเสียถ้าพระผู้ใหญ่มาทำขวางผู้น้อยผู้น้อยเขาก็ละอายเก้อเขินเพราะเขาไม่มีทางจะเอื้อมมือเข้าและเขาก็กระดากอายดังนี้ ส่วนข้าพเจ้าพรรษาอ่อนแต่อายุ30 กว่าในสมัยนั้นและการที่ท่านปรารภว่าฝ่าเท้าของเราไม่เหมือนหมู่นั้นองค์ท่านปรารภครั้งเดียวเบาๆเท่านั้นไม่ได้ซ้ำๆซักๆอีกส่วนข้าพเจ้าผู้สงวนถูฝ่าเท้าก็เห็นเป็นตาหมากรุกเป็นฝ่าเท้าทั้งสองทางจริงข้อนี้ในชีวประวัติขององค์ท่านเล่มใดๆก็ไม่ปรากฏเห็นเลยและยุคที่องค์ท่านทรงพระชีวาอยู่ก็บันดาลดลใจไม่มีใครสนใจปรารภน่าแปลกมากข้าพเจ้าก็บันดาลลืมอีกด้วยเรียกได้ว่าข้าพเจ้าไม่มีพยานก็ว่าได้แต่เอาตาหูตนเองเป็นพยาน ยุคก่อนๆก็ไม่มีท่านผู้ใดเล่าให้ฟังชลอยจะว่าดีชั่วไม่อยู่กับฝ่าเท้าอยู่กับใจกับธรรม เรื่องฝ่าเท้าขององค์หลวงปู่มั่นเป็นตาหมากรุกนี้เป็นของทรงพระลักษณะสำคัญมากและก็น่าสนใจมากไฉนจึงบันดาลไม่ให้พระจำพวกผู้ใหญ่สนใจเอาลงในชีวประวัติกลายเป็นของไม่สำคัญไปชลอยพระผู้น้อยที่เห็นในเวลาสรงน้ำถวายแล้วไม่เล่าถวายให้พระผู้ใหญ่ฟังแต่ข้าพเจ้าเองก็บันดาลลืมไม่ค่อยสนใจเล่าเลยแต่พอมาถึงยุคปู่เจ้าพ่อตอนแก่กว่า70แล้วจึงระลึกเห็นเป็นของน่าแปลกมากแท้ๆที่ลืมพากันลืมเขียนลงแต่คราวองค์ท่านทรงพระชีวาอยู่ก็ดีหรือทรงพระมรณกาเลก็ดีไม่มีท่านผู้ใดสงวนปรารภก็เป็นของคล้ายกับว่าอุตริขึ้นภายหลังแต่ก็ต้องอาศัยหลักของความจริงไม่หนีจากความจริงเฉพาะตอนนี้เป็นพยานจริงก็ต้องเอาจริงเป็นพยานเท็จก็ตรงกันข้าม ชีวประวัติยุคปู่เจ้าก่อเป็นยุคสุดท้ายภายแก่ชราอาพาธถ้าไม่มรณะกาเลไปเสียแล้วชีวประวัติก็จะไม่จบลงได้แต่จะอย่างไรก็ตามทีเถิดต่างจะได้พิจารณาว่าเจตนาปฏิบัติพระพุทธศาสนาเพื่อประสงค์อะไรบ้างเหล่านี้เป็นต้นแต่บรรยายพอสังเขปก็เอาละจะบรรยายไปมากก็จะเป็นหลายวรรคหลายตอนและก็ความพอดีพองามในโลกนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่ระดับใดแน่แท้ถ้ามากเกินไปเล่มก็ใหญ่ลงทุนก็มากท่านผู้อ่านก็จะละอาอีกน่าพิจารณาและก็คล้ายๆกับว่าตนเป็นผู้ประเสริฐเลิศล้ำระฆังไม่ดังก็ตีจนระฆังแตกแต่จะอย่างไรก็อาศัยเจตนาเป็นเกณฑ์ก็แล้วกันกำมังขอจบเพียงเท่านี้แหละ